ก็พอแค่นี้กันก่อนก็แล้วกันนะยินดีต้อนรับเข้าสู่101 Sam Lab Game Mode รายการสาขาย่อยที่จะมาวิจัยเจาะจงเกมแบบลึกๆ โดยเฉพาะผมดรมาสผู้วิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องไร้สาระ และ GG แมวกวักประจำช่อง วันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกัน อย่างที่คุณได้เห็นในต้นคลิปนะ วันนี้เรามาอยู่กับ 2 เกมที่เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันได้อย่างน่าสนใจมากๆ ระหว่างเกม The Sims 4 และ Inzoi ซึ่งทั้งสองเกมนี้เป็นเกมจำลองการใช้ชีวิตทั้งคู่เลย แต่ว่าความ epic ของมันก็คือเกม Inzoi นั้นเปิดตัวมาได้อย่างยิ่งใหญ่และคนสนใจที่อยากจะเล่นเกมนี้เป็นอย่างมาก เลยทำให้พูดได้ว่าบัลลังก์ของเกมแนวใช้ชีวิตเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ซึ่งในปัจจุบันที่ผมพูดอยู่ในเวลานี้เกม Inzoi ยังไม่ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะ แต่อยากจะลองมาหาประเด็นสนุกๆมาคุยกันเฉยๆว่าผู้คุณคิดว่า Inzoi จะมาล้มแชมป์เกมจำลองในการใช้ชีวิตของ The Sims ได้ไหม เราก็ไม่รู้ความจริงหรอกว่า Inzoi ได้ขึ้นเป็นแชมป์คนใหม่หรือเปล่า แต่อย่างที่บอกฮะ เรามาวิเคราะห์กันสนุกสนุกขำๆกันดีกว่า ซึ่งในมุมมองของผมนั้นการที่ Inzoi จะล้มแชมป์อย่าง The Sims 4 เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากมากๆ ซึ่งเรามาดูปัจจัยกันดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ปัจจัยที่ 1 The Sims 4 เป็นเกมฟรี ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนส่วนใหญ่นั้นชอบของฟรีกันก็พูดตามตรงเลยว่าเนี่ยคือปัจจัยหลักที่ทำให้ Inzoi ล้มแชมป์อย่าง The Sims ได้ยากการตลาดของทาง EA นั้นมีวิธีการขายที่ฉลาดมากๆ ถึงหลายๆคนบอกว่าแม่งจะน่าเกลียดก็เหอะ นั่นก็คือการขาย DLC ซึ่งจำนวน DLC ทั้งหมดในตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ประมาณ 80 DLC บวกกับอัปเกรด Deluxe รวมราคากันแล้วประมาณ 31,060 บาท อันนี้คือข้อมูลจากเกมออนในวันที่ 25 กรกฎาคม 2024 นะครับ ซึ่งแน่นอนคุณไม่จำเป็นต้องซื้อเกมทั้งหมดหรอก คุณแค่เลือกซื้อเพียงไม่กี่ DLC ก็สามารถซื้อเกม Inzoi ได้เลยนะ นี่แหละคือเทคนิคการขายของ EA ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่เป็นแฟนคลับอย่าง The Sims 4 อย่างน้อยก็ต้องมี DLC ไม่น้อยกว่า 4 หรือ 5 ตัวอย่างแน่นอน แค่นี้ก็ฟันกำไรได้มหาศาลแล้วล่ะ ปัจจัยที่ 2 ความเคยชิน The Sims 4 ถูกจัดจำหน่ายโดย EA ในวันที่ 2 กันยายน 2014 เป็นเวลากว่า 10 ปีที่ The Sims 4 ครองตลาดเกมจำลองการใช้ชีวิต แน่นอน คนหลายๆคนคงจะชินกับระบบของเกม The Sims 4 ไปแล้ว นั่นก็คืออีกหนึ่งปัญหาของ Inzoi จะต้องเผชิญ ถ้า Inzoi เนี่ยคือเกมน้องใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าระบบของคนเล่นนั้นต้องการอะไรมากไปอะไรน้อยไป แต่ผมคงคิดว่า Inzoi เขาคงทำการบ้านมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ แต่พวกนี้ต้องใช้เวลาหลายปีหลายเดือนแหละในการปรับแต่งเกมให้เข้ามือกับผู้เล่น ถึงจะมีคนที่ด่าเกม The Sims 4 ว่าแม่งห่วยบั๊กเยอะก็ตาม คนก็ยังเล่นเกมนี้อยู่ดี เรียกว่าเสือนอนกินเลยก็ว่าได้ ปัจจัยที่ 3 สเปคของคอมพิวเตอร์ ความสวยงามก็เป็นเหมือนดาบสองคม เกมที่มีกราฟิกที่สมจริง อลังการ คนยุบยับ map เปิดกว้าง คุณคิดว่าต้องใช้คอมพิวเตอร์ระดับไหนที่จะเล่นเกมแบบนี้ไหว ซึ่งทางผมหาข้อมูลมาจาก Steam ของสเปคขั้นต่ำมาแล้ว มาดูกันซิว่าเป็นยังไง ทางด้านของ Inzoi จะต้องใช้ CPU Intel i5 10400 เทียบกับ The Sims แล้วใช้เพียงแค่ Core i3 3220 CPU ห่างกันถึง 7 Gen เลยทีเดียว ต่อมาเรื่องของ RAM RAM ของ Inzoi นั้นใช้ทั้งหมด 12 จิกเทียบกับ The Sims 4 ใช้เพียงแค่ 4 จิกเท่านั้น ซึ่ง Inzoi ใช้แรมมากกว่า The Sims ถึง 3 เท่าเลยมาที่เรื่องของการ์ดจอกันดีกว่า การ์ดจอของ Inzoi นั้นใช้ NVIDIA RTX 2060 เทียบกับ The Sims ใช้ NVIDIA GeForce 6600 ก็คือยังไม่ต้องใช้ RTX เลยด้วยซ้ำอ่ะ The Sims 4อ่ะและมาพื้นที่ในการเก็บ Inzoi ต้องการพื้นที่ในการเก็บทั้งหมด 60 จิกเทียบกับ The Sims แล้วใช้เพียงแค่ 26 จิกเท่านั้น อันนี้ไม่นับรวม DLC กับ mod นะ เพราะจะเห็นภาพไหมว่า The Sims 4 จะมีคอมพิวเตอร์ที่รองรับในการเล่นมากกว่า Inzoi ผมพูดตรงๆเลยก็แล้วกันเกม Inzoi นั้นเหมาะสำหรับเกมที่เป็นของเกมเมอร์ระดับหนึ่งหรือใครที่อยากเล่นเกม Inzoi จริงๆอาจจะต้องกัดฟันอัปเกรดคอมพิวเตอร์กันเลยทีเดียว ปัจจัยที่ 4 mod พอพูดตามตรง นี่คือปัจจัยที่ใหญ่มากๆ อีกหนึ่งอย่างเนื่องด้วย The Sims นั้นมีอายุมาอย่างยาวนานจำนวน mod ก็มีเยอะและมหาศาลมากๆ ไม่ว่าคุณจะอยากได้ mod หน้าตาตัวละครสวยขึ้นแบบ Inzoi ทาง mod ก็จัดให้ได้เลย mod ปรับแต่งตัวเกมเปลี่ยนกราฟิกหรือ mod Wicked V นั่นแหละ mod อย่างว่าแหละพูดต่อไปเดี๋ยวช่องปลิวนะ ซึ่งทาง Inzoi เองในวันแรกที่เกมเปิดตัวสามารถลง mod ได้แต่ Day 1 ได้เลย แต่คงจำเป็นต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยในการเพิ่มจำนวน mod พอๆกับ The Sims 4 อะนะ เราจะพูดในฝั่งของเกม Inzoi สิ่งที่เขาเอามาสู้นั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ข้อที่ 1 เลยกราฟิกถึงมันจะเป็นเหมือนดาบสองคมก็จริงในเรื่องของสเปคคอมพิวเตอร์แต่เรื่องความสวยงามก็ทำให้คนส่วนใหญ่ชื่นชอบ Inzoi เป็นอย่างมาก และมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า The Sims 4 ตายแน่ๆ งั้นเราลองมาเปรียบเทียบกันดูไหมอ่ะเรื่องของการแต่งตัวละคร เรื่องของการสร้างบ้าน เรื่องของการบังคับตัวละครเนี่ยคือจุดเด่นของ Inzoi ที่มาเหนือกว่า The Sims 4 เป็นอย่างมาก ต่อมาข้อที่ 2 เรื่องระบบ gameplay ที่มีความลึกความหลากหลายและละเอียด ต้องยอมรับเลยว่า gameplay ของ Inzoi ดูมีชีวิตชีวามากกว่า The Sims 4 ก็แน่นอนอยู่แล้วเกม 10 ปีที่แล้วจะเอาอะไรมาสู้กับของใหม่ถูกต้องไหมยกตัวอย่างในเรื่องของปณิธานก็ได้ ในเกม Inzoi จะมีให้เลือกถึง 18 แบบเลย ในแต่ละปณิธานก็จะมีนิสัยเฉพาะตัวไปด้วยแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะ ข้อที่ 3 เรื่องของ interface ที่ดูสะอาดเรียบง่าย และเข้าใจง่ายและทันสมัย ข้อที่ 4 Motion Capture Face ระบบ Capture ใบหน้า คุณสงสัยไหมว่าจะมีระบบนี้มาทำไม
Oh my god. What is this?
จากที่ผมคาดเดาเลยนะ ถ้าคุณเคยดูช่องเล่นเกม The Sims อะไรพวกบางช่องเนี่ย ที่เขาจะทำคอนเทนต์ละคร The Sims ซึ่งเขาโตซิมมาสร้างเป็นเนื้อเรื่องหนึ่งเรื่อง มันก็กลายเป็นคอนเทนต์ที่มีคนติดตามระดับหนึ่งเลย ซึ่งผมคิดว่า Inzoi น่าจะรับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้แหละ เลยเอาระบบ Capture ใบหน้า เพื่อมาสร้างละครคุณธรรมอะไรก็ว่ากันไปนะ เพื่อเพิ่ม inner ในการแสดงสีหน้าอารมณ์และบทพูดมากขึ้น ผมคิดว่ามันเป็นสีสันที่ดีมากๆเลย ที่เหมาะสำหรับคนที่สร้างคอนเทนต์ซีรีส์เกาหลีสักเรื่องหนึ่งโดยคุณสามารถสร้างดาราของคุณเองได้ กำกับบทเอง พากย์เสียงเอง ส่วนทาง Inzoi ก็ได้รับการโฆษณาไปเต็มๆ เสียดายนะน่าจะมีระบบ capture ใบหน้าแมวได้ด้วยนะ โอ้ถ้า cap ได้นี่ทำหนังแมวได้หนึ่งเรื่องนะเนี่ย ข้อที่ 5 การปรับแต่งเฟอร์นิเจอร์ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆ ในการเอาโมเดลจากโลกภายนอกเกมเข้าไปในเกมได้ ด้วยการสแกน 3D ของตัวเกม Inzoi ด้วยมือถือ ถึงวัตถุนั้นจะเข้ามาในเกมก็จริง แต่คุณสมบัติก็คือเป็นแค่เพียงของตกแต่งเท่านั้น แต่ระบบนี้ถือว่าสุดยอดมาก ต่อให้คนที่สร้าง mod เองไม่เป็นนะ ก็สามารถเอาโมเดลที่เราชื่นชอบจากโลกภายนอกเข้าไปในเกมได้ และเราจะมาคุยกันเรื่องสุดท้าย ทำไมทาง EA ถึงประกาศยกเลิกทำ The Sims 5 และกลับไปพัฒนา The Sims 4 ต่อ อันนี้มีเป็นข่าวเลยนะ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ใน The Sims 4 จะใช้ Engine ทำเกมที่มีชื่อว่า Smart Sim เป็น Engine ของการสร้างเกม The Sims โดยเฉพาะ และทาง Inzoi จะใช้ Engine Unreal Engine 5 ในมุมมองของทาง EA ถ้าคิดจะสู้กับบริษัท Krafton Inc. หรือบริษัททำเกม Inzoi พนักงานจะต้องเปลี่ยน Engine เกมไปใช้ Unreal Engine 5 เพื่อไปสู้ คำถามคือมันคุ้มหรือเปล่า ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆกันแล้วกันนะ ถ้า EA เปลี่ยนไปใช้ Unreal Engine 5 พนักงานทั้งหมดจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้โปรแกรมใหม่ทั้งหมดใช้งบประมาณและเวลามากกว่าเดิมในการเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้เสร็จจะต้องใช้งบในการผลิตเกมมหาศาล ผมตีราคาเลยนะ ถ้าจะทำ The Sims 5 ประมาณ 100 ล้านบาท แต่ไม่การันตีนะว่าเกมของคุณจะขายดีไหม แต่ถ้าคุณทำ The Sims 4 DLC มา 1 ตัว ผมตีราคาให้สักประมาณเลยทำประมาณสัก 3 ล้านบาท ซึ่งการันตีว่าได้กำไรแน่นอน จะเลือกทำอะไรมากกว่ากันนะและหลายคนคงคิดว่า เอ้ยไอคิดแบบนี้เกมตายแน่นอน จริงหรือเปล่า อ่ะ ถ้าผมเป็นหัวหน้าแผนกคิดคอนเซปต์ DLC ของ The Sims 4 เนี่ย ผมจะคิดชื่อภาคมาเลย The Sims 4 Go to the Moon ไปสร้างบ้านบนดวงจันทร์ แค่นี้ก็น่าเล่นแล้วป่ะ อ่ะอีกอันนึง The Sims 4 Time Traveler คุณสามารถย้อนเวลาไปเจอตัวเองในอดีตได้ เอาอีกอันนึงเอาอีกอันนึง The Sims 4 Dinosaur คือเลี้ยงไดโนเสาร์พอมันโตแล้วให้มันเป็นเด็กโตซิมอะ แค่นี้ก็บันเทิงแล้วนะ เห็นไหมว่าข้อได้เปรียบของ The Sims คือ คุณสามารถทำอะไรที่มันหลุดโลกออกไปได้ แต่ใน Inzoi อ่ะไม่สามารถทำได้ เพราะว่ามันเป็นเกมที่เน้นความสมจริง อันนี้คือข้อได้เปรียบของ The Sims เลย สรุปทั้งหมดนี้ The Sims 4 กับ Inzoi ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแบ่งตลาดกัน คนที่เครื่องคอมไม่แรงมีงบประมาณไม่เยอะ แล้วก็ชอบอะไรที่มันหลุดโลก อาจจะถูกอกถูกใจ The Sims 4 มากกว่า แต่ถ้าเป็นเกมเมอร์ที่มีความแรงๆมีงบประมาณ ชอบความสมจริง ชื่นชอบความสดใหม่ ความสวยงาม และไม่จำเจ Inzoi จะตอบโจทย์มากกว่า คิดว่าจะไม่มีใครตายหรอก มันคงจะตอบโจทย์ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายแบบนี้แหละ หวังว่ามันคงจะไม่กลายเป็นสงครามเหมือนสงคราม iPhone กับ Android นะ พูดถึง 2 ค่ายนี้เมื่อไหร่ไม่ตีกันเสมอเลย จบแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์เกมสำหรับ 2 คู่แข่ง The Sims 4 กับ Inzoi หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ เอางี้ดีกว่า ผมมีคำถามที่จะถามคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณมีโอกาสได้ทำ DLC ให้กับ The Sims 4 คุณคิดว่าคุณอยากทำ The Sims 4 แบบไหน คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ และถ้าใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ Inzoi กับ The Sims เนี่ย เฮ้ย มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ คุณก็คอมเมนต์ได้เช่นกัน ยังไงก็ตาม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในครั้งหน้า จีจีบอกลาหน่อย โอเค ไว้เจอกัน